มาดูเรื่องของความแสบแสบแบบถึงใจกันบ้างคุณผู้ชม คือจิตใจทำด้วยอะไรเล่นกับความมีน้ำใจของคนนะคะ ออกอุบายลักษณะมาทำทีเป็นถามทางคุณป้าคนหนึ่งแล้วพอเห็นว่าแกใส่สร้อยทอง ก็เลยย้อนกลับมาจัดการแบบนี้พี่ตำรวจช่วยรับจบให้หน่อยค่ะ นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนเทพรัตน์กิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดฉะเชิงเทราคุณป้านวลจันทร์อายุ ห้าสิบสี่ ปีขายข้าวแกงอยู่หน้าโรงงาน จะปิดร้านละก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้าน โจรแสบขี่ตามประกบมาตลอดสบโอกาสทำทีจอดถามว่าป้าป้าไปบางปะกงอีกไกลไหมป้าก็บอกทางพอป้าเผลอก็กระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทพร้อมพระเลี่ยมทองหลบหนีป้าทำอะไรได้ตบหัวโจรได้ครั้งหนึ่งดึงสร้อยขาดกลับมาได้นิดหนึ่งค่ะพอดึงกลับมาได้เนี่ยปรากฏว่ารถล้มเจ็บระบมไปทั้งตัวก็นึกโทษตัวเองไม่น่าใส่ทองมาให้โจรเห็นเลยช่วงนี้ราคาทองขึ้นเอาขึ้นเอาก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุตาขวามันกระตุกกระตุกดูทรงแล้วมันมีเรื่องไม่น่าจะดีแน่ๆก็ได้แต่เตือนคนรอบข้างเตือนลูกเตือนหลานอ้าวเจอกับตัวเองชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
ตามมาแล้วตอนนั้นอ่ะ แต่ไม่เห็นตอนสวน
เหรอ
เพราะว่าออกจากตลาดใช่ไหม เราไม่เห็นตอนสวน
อ่า
เออ แต่เราเห็นตอนที่มันตาม
อืม
แซงเด็กผู้หญิงคนนี้ดีกว่า
อ๋อ
เออเพื่อที่จะออกหน้าเด็กผู้หญิงคนนี้ไปแล้วแบบ ไอ้คนนี้มันเหมือนจี้ทำไมมันรถมันก็แรงทำไมมันถึงจี้ทำไมมันถึงเร็วมันปึ๊ดปึ๊ดปัดป้าดมันผิดปกติ แต่ใจเราไม่คิดอะไรไง ใจเราไม่คิดว่าเออกูใส่สร้อยอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ตาน่ะเขม็นมาสองสองอาทิตย์แล้ว
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางปะกงก็เร่งไล่ล่าคนร้ายล่าสุดพบว่ากบดานอยู่แถวจังหวัดชลบุรีก่อนหน้าจะมากระชากสร้อยป้าโจรแสบรายนี้กระชากสร้อยทองของชาวบ้านแถบอำเภอเสม็ดจังหวัดชลบุรีมาแล้วสองรายซ้อนได้ทองปลอมไปเส้นหนึ่งพอไม่ได้ตามเป้าก็เลยมากระชากสร้อยป้าที่จังหวัดฉะเชิงเทราคาดว่าคงจะได้ตัว สองสาม วันนี้แหละค่ะตำรวจเตือนประชาชนนะคะช่วงนี้ราคาทองพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นยังไงแล้วเพื่อจะหลบเลี่ยงแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่ออย่าใส่ทองน่าจะดีที่สุดนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ